พัสดุตกค้างอ่ะ
ผมขอทราบชื่อนามสกุลของลูกค้านะครับ เพื่อทำการตรวจสอบในระบบให้ครับ
ฮัลโหล
ครับ ผมขอทราบชื่อนามสกุลของคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวทำการตรวจสอบในระบบให้ครับ
เรนูเจ้า
คุณเรโนนะครับ นามสกุลอะไรครับ
สดใส
สดใสนะครับ
เจ้า
เรโนนี่ตรงตัวเลยนะครับสระเอรอเรือสระโอนอหนูนะครับ
ฮะสระเอรอเรือนอหนูสระอูกะน้อง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
สระเอรอเรือโนหนูสระโอเหรอครับ
เจ้า
มันจะอ่านว่าเรโนยังไงครับ
กะเลนูกะอ่านภาษาไทยบ่ออกกะน้องสระเอรอเรือกะเลอะนอหนูสระอูกะนูอะ
แล้วทำไมคุณสะกด
โห
เรนูน
เรนูใจมาเป็น30 ปีละ
เรโนหรือเรนูนครับ
เรนู ชื่อคนที่ไหนมาเรนูน
เรนู เรนูนะครับ ตอหนูสระอูนะครับ ไม่ใช่สระโอนะครับ
สระอูครับ
ครับ เดี๋ยวทำการตรวจสอบให้สักครู่นะครับ คุณเรนูสดใสนะครับ
ครับ
ครับคุณเรนูครับ จากการตรวจสอบนะครับพบพัสดุตกค้างหนึ่งชิ้นนะครับ
มันเป็นอะหยังอะน้องเช็คได้ก่อ
ตรงเนี้ยทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นการจัดส่งพาสปอร์ตบัตร ATM แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารที่เกินมาตรฐานกำหนดนะครับ
พาสปอร์ตมันคือหยัง
อันเนี้ย จะเป็นผมขอแจ้งข้อมูลกับพัสดุชิ้นนี้นะครับ เป็นการจัดส่งนะครับ โดยใช้ชื่อของคุณเรนูนนะครับ จัดส่งนะครับ พัสดุจากจังหวัดตากนะครับ ไปยังจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้อันบาใจแล้วน้องปี้บ่ได้อยู่อุบล
คุณสามารถอยู่สุขนะครับ เมื่อวันที่ 5 กันยายนนะครับ
น้องเดี๋ยวก่อนขอเช็คหน่อยเหรอปี้บ่ได้อยู่อุบลมันส่งไปหาตายอย่างอุบลปูน
ตรงนี้ตกค้างอยู่จังหวัดตากนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าคุณเรนูเนี่ยได้เป็นคนจัดส่งพัสดุเองหรือเปล่าครับ
บ่ได้ส่งบ่ได้อยู่ตากบ่ได้อยู่อุบลอยู่เจียงไฮ้
ครับ ครับฟังข้อมูลที่ผมแจ้งนะครับ อันนี้คุณเรนูนไม่ได้เป็นคนจัดส่งพัสดุเองนะครับ
แม่น
แต่เบื้องต้นพัสดุชิ้นนี้จัดส่ง โดยใช้ชื่อของคุณเรนูสดใสนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 091 069 1280 นะครับอันนี้ใช่เบอร์ของคุณเรนูนหรือเปล่าครับ
โอ้บ่ใจละน้องบ่ใจละเบอร์นี่บ่ใจละ
เอาไม่ใช่เบอร์ถูก แล้วอันนี้เบอร์ใครครับอันนี้
อันเบอร์0910691280เนี่ยมีตัวตนบ่ใจของคนชื่อเรนูละเอาที่ไหนในระบบตังใดมาเนี่ย
ไม่ครับ อันเนี้ยครับเบอร์โทรเนี่ยครับ
เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
ผมถามว่าเบอร์โทรนี้ใช่เบอร์โทรของคุณเรนูนหรือเปล่า
ฮะ
091 069 1280 เนี่ย
เบอร์เนี่ยบ่ได้จดในจื้อของเรนู
อันเนี้ย
เป็นเบอร์ของอีป้อ
แล้วคุณเรนูนได้เป็นคนใช้ปัจจุบันไหมครับ
เป็นเบอร์ของอีป้อแล้วมันจะไปจดจื้อในคนจื้อเรนูได้อย่างไร
ไม่ใช่ครับผมถามว่าคุณเรนูนได้ใช้เบอร์นี้หรือเปล่าครับ
ใจแต่บ่ใจจื้อบ่ได้จื้อบ่ได้เป็นจื้ออันนี้แม่น
ใช้ประจำไหมครับ ถ้าใช้ประจำนะครับ แต่ว่าเบอร์โทรที่ลงทะเบียนไม่ใช่เบอร์โทรไม่ใช่ชื่อของคุณเรนูน
แม่น
แต่ว่าเป็นเบอร์ที่คุณเรนูนใช้ประจำ
แม่น
ครับตรงเนี้ยทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคุณเรนูนเนี่ยโดน แอบอ้างใช้ชื่อนามสกุลในการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้หรือเปล่านะครับ
โอ้
อันเนี้ยผมแนะนำให้คุณเรนูนนะครับไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองตากนะครับ
ไปหาตายอย่างตากวุ้นบ้านอยู่เจียงไฮ้
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัสดุชิ้นนี้ อันนี้สะดวกเดินทางไปไหมครับ
บอกว่าอยู่เจียงไฮ้น้องปี่ไปบ่ได้ตากอะมันเจ้าของใกล้ๆกัน
ครับมัน คุณเรนูนนะครับสามารถสะดวกเดินทางไปไหมครับถ้าไม่สะดวกก็บอกว่าไม่สะดวกครับ
ก็บ่สะดวกไงก็ตึงบอกว่ามันไกลมันไกลไปบ่ได้
ครับ ครับ ไม่สะดวกนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวทางผมจะช่วยเหลือประสานงานต่อสายไปทางสภ.เมืองตากให้นะครับให้แจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านทางสายนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าสะดวกหรือเปล่าครับ
อ่า เบอร์หยัง
อะไรนะครับ
เบอร์อะหยัง
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ที่น้องบอกว่าจะอันติดต่อไปที่ตากอะเบอร์อะหยังเบอร์โรงพักตากอะเบอร์หยัง
ครับอันนี้คุณลูกค้าครับต้องไม่ต้อง แค่ไม่ต้องวางสายกับทางผมผมจะต่อสายไปให้เลยนะครับ กับทางสภ.เมืองตากนะครับ
อ๋อ อืม
อันเนี้ยถ้าคุณเรนูสะดวกรบกวนนำปากกาและกระดาษนะครับเพื่อจดข้อมูลใช้ในการแจ้งความนะครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่พี่จะแจ้งความพี่อู้กับน้องจื่อหยังอะ
ครับผมธงชัยมีแก้วนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์ไทยนะครับหน่วยงานติดตามพัสดุ อยู่สำนักงานใหญ่นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ไปรษณีย์ไทยกะ น้อง
ครับอยู่สำนักงานใหญ่ครับ
น้อง น้องเป็นพนักงานของไปรษณีย์ไทยเลยแม่นก่อ
ใช่ครับผม
มีเลขประจำตัวของพนักงานไหม
บัตรพนักงานใช่ไหมครับ
แม่นขอเลขบัตรพนักงานพี่ขอตรวจสอบหน่อย
เลขบัตรพนักงานนะครับ 8966
8966
45ครับ
45
ครับผม
อ่าคุณเช็คใน ID ของพนักงานปนให้หน่อย น้องอยู่สำนักงานใหญ่กะ
ครับ ครับผมเจ้าหน้าที่สำนักงานใหญ่ครับหน่วยงานติดตามพัสดุนะครับ
สำนักงานใหญ่เนาะ อ่าโอเค แล้วอย่างใดแหม
คุณเรนูนมีปากกาและกระดาษไหมครับเพื่อจดข้อมูลนะครับ
896645 มี ปะท่อเสียงอย่ามา
พร้อมแล้วแจ้งผมได้นะครับ
เสียงมันเยอะยากเยอะยาก มันใจเครื่องที่เครื่องล้ำเหลือไปเดี๋ยวเนี่ยโทรหาติดตามพัสดุเนี่ย ฮัลโหล
ครับอันนี้คุณเรนูนพร้อมยังครับ
อ่ะ บอกเลยค่ะ
ครับสาขาที่จัดส่งนะครับไปรษณีย์ไทยสาขาเมืองตากครับ
สาขาเมืองตาก
ครับผม
จะส่ง
วันที่จัดส่งนะครับวันที่5เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565ครับ
5 กันยา 65
ครับเวลา 11:45 น.ครับ
อืม
ครับใช้ชื่อของคุณเรนูนสดใสนะครับ ในการจัดส่งและเบอร์โทร
น้อง น้องสะกดจื่อปี้ฮื้อแหมกำเหรอน้องสะกดจื่อปี้บ่ถูกหรือเปล่าเนี่ยปี้ว่าผิดคนก่อ
อะไรนะครับ
น้องสะกดจื่อปี้ฮื้อแหมกำเหรอ
สระเอรอเรือสระอูนอหนู
น้อง น้องเฮียนภาษาไทยมาก่อ การสะกดจื่อมันสะกดอย่างอั้นกะ
ครับนอหนูสระอูครับผมพูดผิดครับผมขออภัยครับ
เออ บ่ปอใจล่อคนอู้จื่อผิดนี่นะ
สระเอรอเรือนอหนูสระอูครับ
อืม
แล้วก็สดใสนะครับ
ครับ
สอเสือดอเด็กสระไอไม้ม้วนนะครับสอเสือครับ
อ่ะถูก
ครับเบอร์โทรนะครับ 0910691280 ในการจัดส่งนะครับ
อ่ะโอเคที่อยู่ที่จะส่งเหรอ
ครับผมอันนี้คือที่อยู่ที่จัดส่งนะครับที่ผู้แอบอ้างใช้นะครับ396หมู่ 1ครับ
หมู่หนึ่ง
ตำบลหนองบัวเหนือครับ
อย่างก็หนองบัวเหนือ
หนองบัวเหนือครับ
หนองบัวเหนือ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
จังหวัดตากนะครับ
จังหวัดตาก
รหัสไปรษณีย์63000ครับ 63,000นะครับ
663 000กะ
ครับผมผู้รับปลายทางนะครับ คุณสามารถอยู่สุขครับ
เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ สามารถอยู่สุข
ครับผม บ้านเลขที่72
72
หมู่ 1ครับ
หมู่หนึ่ง
ตำบลห้วยไผ่ครับ
ตำบลห้วยไผ่
อำเภอโขงเจียม
อำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
จังหวัดอุบลราชธานี อ่ะ เบอร์โทรคนฮับเหรอ
รหัสไปรษณีย์ 34220 ครับ
เบอร์โทรคนฮับเหรอ
อ่ะ อันนี้รหัสไปรษณีย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรคนรับอีกทีหนึ่งนะครับ
เออ ก็ได้แล้วเหรอ รหัสไปรษณีย์ 34220 น่ะ เบอร์โทรเหรอ
34220 นะครับ รหัสไปรษณีย์ เบอร์โทรนะครับ 089
089
312
312
1889 ครับ
18